โอ้โห
อู้พี่น้อง เห็นบอยกระไรเลยพี่น้องสุดยอดบอยบอยอีกพี่น้องบอยเย็นอีกนี่อู้ขักหลายนี่
มามามาหอดแล้วเจอเลยมองสองมองสองมึงคักแล้วนี่เอาละเอาละเอาละเห็นบ่เนี่ยนะเดี๋ยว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 เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่โอ้ตึงตึงเอาเอาเอาทางนั้นให้ให้ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เกือบแล้วพี่น้อง
อู้เห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันมาแล้วมันมา
อู้ขักหลายพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยแล้วใกล้จะพอแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่น้องคักสุด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้มาพบมาพบกับ Phetkham Channel แล้วเนาะและน้องชายคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าพี่น้องไปจกเย็นมื้อนี้สบายดี
ไปจกเย็นเขาเกี่ยวเขาหมดแล้วเนี่ยช่วงนี้มันช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้วไทยบ้านเฮาแสนเฮา
ยามยามแรงก็แบบนี้แหละอยู่บ้านเฮานะ
อยู่ข้างบ้านหน้าโรงแหวนั่นแหละถือว่าแต่ละเฮือนเก็บเกี่ยวแล้วหมดแล้วเด้อเขานะ
สะดวกสบาย
เอาเขามาหอดเล่าหอดเยี่ยมมาแล้วแล้วมีอย่างไรมื้อนี้สิพาพี่น้องไปอันจกเอียนนี่จกแล้วสองสามมื้อก่อนนั่นบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเบิ่งมองใดมีเอียนใส่เบิ่งนะพี่น้องเด้อหน้าโรงแหวหน้าโรงแหวบ้านเฮาเด้อผู้ใดลงอยู่เวียงนะคิดฮอดบ้านเฮาก็สิอันให้เบิ่งนี่แหละหน้าข้างบ้านบ้านเฮาแสนไปกับน้องชายคือเก่าไปจกเอียนหาหาหาแนวกินแรงก่อนหาแนวกินเป้าก่อน
หาเอียนหาเอียนต้มสมพี่น้อง
จกจกแล้วจกสองสามมื้อก่อนได้อยู่ได้อันนี้นะไปกับน้องชายว่าบรรยากาศนี่เริ่มหนาวหนาวแล้วได้พี่นะ
อาบอาบ
บางทีก็สองมื้ออาบเทื่อนึง <laughs> ลักว่าอย่ายินเอาเอาเอาไปหอดเห็นเอียนอยู่ในไทยเบิ่งเติมนะพี่น้องเด้อบายบายพอแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ฮอดมาหอดสถานที่แล้วอันนี้ก็จกจกสองสามมื้อก่อนหลายๆอยู่เดี๋ยวนี้นะสี่ห้าขีดพุ่น
สิมีบ่พี่น้อง
จอมหยุดจอมหยุด
มาจกลืมบอลเก่าแต่ว่าเฮาแต่ว่าเฮาจกแล้วแต่ว่าบางเทื่อก็สิมีมั้งบางเทื่อก็สิมีอยู่
เอาเอาให้เอาให้ให้นายพรานสังเกตลงนายพราน
บอยบอยโอ้บอยมันพี่น้องนี่
ของแท้
นี่บอยมัน
อันนี้ถือว่าแบบคล้ายๆว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นนี้นะ
อู้
บ้าโธ่ชวนเอาดีๆชวนเอาเอาเอามันกว้างๆเอากว้างๆกว้างๆกว้างๆเอากันไหม
เออ
เอาแล้ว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 โอ้โห
พี่น้อง เห็นบอยกระไรเลยพี่น้องสุดยอดเลย หักหลายพี่น้อง
หมานแท้หมานแท้
เย็นมันเฮาแบบนี้แหละเย็นมันเฮา บางทีก็มีตัวเลี้ยวพี่น้องบางทีก็มีสองตัวสามตัวไป นั่นแหละ
หุ่มหุ่มนี่มีบ่นี่หุ่ม หุ่มปลาบ่
บางทีก็มีตัวเลี้ยวพี่น้อง โอ้ยตัวนึงนี่พี่น้อง
โอ้ยตัวที่สองแล้วเนี่ยเห็นบ่ดัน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 
พี่น้อง
อีกเลยเด้อเดี๋ยว
หลายขักหลาย เย็นเฮาเย็นเฮา แบบนี้แหละหากินธรรมศาสตร์เนาะ
สองตัวพันไปสองตัวพันไป ไปกับนายผ่านสวนเนี่ยบ่ต้องยานยานบ่ได้กินเอียน
ในฟาน ในฟานจอมยุทธเด้อพี่น้อง มาจกบอลเก้าซื้อ คิดว่าสิมันยังมี
ปลาคโลเอียนน้อยบ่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 
บ่เอาปล่อยมัน
ปล่อยปล่อยเอาไว้อันไว้อันปีหน้า
เอาไว้เอาไว้เห็ดฟอร์แมฟันพี่น้อง
ปล่อยฟันน้อยเถอะ
มันยังมีบ่อยติบ่
นี่หรอ นี่สิแหละหากินทางธรรมศาสตร์อยู่บ้านเฮาเมืองเฮา หากินง่ายๆกินของธรรมศาสตร์นี่แหละบ่มีหยังก็ไม้เศร้าไม้แรงอยู่นี่แหล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่น้ำน้ำผุนขึ้นนั่น สงสัยเลยพี่น้อง
สงสัยอยู่พี่น้อง
เอาดีๆเอาดีๆคือบ่สุดรุ่นนี้มีมนต์ปลาไหลรุ่นนี้
โอ้พี่น้องพี่น้องอ๋อเย็นเย็นน้อยเย็นน้อยเอาบ่
เอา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 ไปต้มนั่นน่ะหรือว่าเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงก็ได้
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
เดี๋ยวปล่อยไหลพอดี <laughs> บ่ได้แรงเด้
ปล่อยหลายนี่บ่ได้เลยบ่ได้เรื่องนะ
เอ้ยบรรยากาศนี่เลยมาจกอยู่หน้าแพก จกอยู่ห้วยหน้าแพกนี่แหละห้วยหน้าแพก ส่วนห้วยหน้าแพกมีอยู่ เอา มองนี่จัดไป จัดไปสามตัวนี่อันนี้เนี่ย
ไรมันเนาะ
ได้แล้ววันมองนี่นะ เออเอาเอาแล้วแล้วแล้วได้ได้ได้ตัวน้อยเย็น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 มันใหญ่ไปไหนแต่ก็ พอได้ต้ม
เย็นน้อยเย็นน้อย
ได้ตัวหนึงได้ตัวหนึงตัวน้อย เย็นอยู่หน้านี่มันใหญ่ปานใด
เย็นเย็นมันเฮานี่บ่มีเย็นใหญ่
นี่แหละ คันใดตัวซ้ำนี่มันก็โอเคนะ
เกือบเกือบสิไปหนีกันเนาะเกือบเนาะ
เกือบเดี๋ยวจับฮะ ไปไปบนมาเนาะ
ไปบ้านไม้ไปบ้านไม้
เอาพี่น้องวันนี้ก็เสร็จภารกิจถือว่ามองนี่นะ
มาจกวันเก่าแต่ว่ามันยังบ่ไหลแล้ว
เบิ่งได้กี่ตัว ได้สี่ตัวบ่นี่ได้สี่ตัวจกนั้นกับจกนี้เสร็จภารกิจเดี๋ยวจะไปมองใหม่ เดี๋ยวไปหอดมองใหม่สิถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอาเลย
บอยบอยอีกพี่น้องบอยเย็นอีก อู้ขักได้นี่
มามามาหอดแล้วเจอเลย มองสองมองสองเมื่อกี้เมื่อกี้ได้สี่แต่ตอนนี้ผมว่าจะได้จักตัวตึม
สุดยอดเลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง จกก่อน เอามือนี่สุดยอดเลย
สองนิ้วก็ไหวเนาะรุ่นนี้เนาะ
สองนิ้วสู้ตาย จกออมมันออมมันออมมัน
อัน จกหอมออมเพื่อยังนี่
เพื่อว่า บ่ให้ตัวมันหนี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 ออกจากวง
เออเซ็ตบัดนี้มึง หากินอยู่บ้านเฮาเมืองเฮาแบบนี้แหละนี่ๆตัวน้อยๆเอาบ่
โอ้ยเย็นหน่อยเพิ่น
โอ้เอาน้อยๆไกลปล่อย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 เลย
เอาไปเลี้ยงบ่
เอาเอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปเลี้ยงก็ได้ตัวน้อยๆจะเอาไปเลี้ยงเนาะ
เอาไปเลี้ยง
ตัวน้อยๆเอาไปเลี้ยง เบิ่งสิได้อยู่บ่เนาะ จุดจุดมุ่งหมายเฮามันตัวนี้แหละจุดมุ่งหมายเฮา สิจัดการตัวใหญ่ๆเนี่ยแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ตอนนี้นะ
แม่นแล้ว อ้าว
เอาใกล้สิมาฮอดแล้ว
เย็นหน่อยอีก เอาไปเลี้ยงไง
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาไปเลี้ยงไว้ตัวไว้ทาเอาไปใส่อ่างไว้ถ้ามันใหญ่จังกิน หูเย็นหรือหูปูอ่ะนี่
เอียนหมดหรือว่าแนวไหนวะ
เย็นแน่นอนแล้วนี่นะ มันคักแล้วนี่ เอาละเอาละเอาละเห็นบ่เนี่ยนะเดี๋ยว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 เห็นบ่เห็นบ่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ขักไหลพี่น้องขักไหล
จุดมุ่งหมายของเราเสร็จภารกิจก็
แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย
บ่ถ้าเอาส่วนพี่น้อง เอามือเอามือกับฟอฟอกินแล้ว
<laughs> เพิ่นว่าเอามือกับพ่อกินเพิ่นว่า โอ้ปลากระโล
ปล่อยมันปล่อยมัน
อย่าบอกเลยปลานี่หลายไกล ไป
ปล่อยมันอีตนมัน
ไปปล่อยแซลมอนมีน้ำไหม
ปล่อยปล่อยหูปูดอ่ะ
ปล่อยหูปูเอาโอเค
ไปบอลไหม
จัดไปสองตัวเอาไปหอนมองใส่เบิ่งอีก อีเด้อ
มาเพิ่งมองนี่บ้างพี่น้อง
นี่
สอกสอกไปเรื่อยๆมา เปล่าเด้อ
นี่เขาจะหาหาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะหน้าหน่อยเนาะ หาเก็บเกี่ยวแล้ว
สอกบอยก็พี่น้องสอกบอยเอียน สอกบอยเอียนก่อน
คันมีเอียนนี่มันคักสุดแหละนี่เนี่ยเห็นเป็นตัวเป็นตัวไปเลยแหละ นี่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 เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
โอ้แม่นแม่น
โอ้หัวจีจอน
บอยจีจอน โอ้
นี่
สอกสอก สอกบอยมันจนกว่าเห็นบอยมัน
เวลาน้ำแห้งมามันจะมักมันจะมักมาอยู่ตามแคมคันเนาะคันบอนได้มีน้ำในหน่อยนึง บ่บ่มีบ่มีบ่มี สังเกตง่ายๆคันมีเอียนนี่มันจะ มีห้อยไป
อ่า ต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นบอยปะ มองนี่โอ้
โอ้ ปลาคโลพี่น้อง
<laughs> เอาไปปล่อยมัน
ไปปล่อยไปปล่อยอีต้นมันปลาคโลนี่นะ
อีต้นมันอีต้นมัน
กินบ่กิน เอาแล้วไปปล่อยวันมีน้ำนะบ้านนี่
ปล่อยมัน
นี่ ปล่อยมันนี่แหละ อีต้นมันอยู่ บ่มีแต่ว่าชวน
ข้าวด้วย นี่สวยที่นี่เลย
จกทาง
นั่นน้องเห็นบอยนึงของเพชรนี่บอยบอยมันพี่น้อง
เอาแล้วนี่
บอยเอ็นบอยเอ็น
นี่สังเกตง่ายๆเวลายกตัวเฟืองขึ้นไป
บอยเอ็นนี่พี่น้อง คักสุดแบบนี้
ปานเดียวทางรถไฟสงสัยไม่เห็นอุโมงค์นั่น
<laughs> เฮ็ดอุโมงค์ ขอขอเวลาจบก่อนพี่น้อง
บ่มาบ่มาทางนี้บ่มาบ่มาหอด
จบก่อน
ไปทางนั้นแหละ ให้เบิ่งยาวๆเลยนะ คักสุดเลยนี่นะ โอ้ตัวนี้มันโดดนี่มัน
มันสี
นี่นี่นี่ไปทางนั้น อืมอืม
เออ
สิมีบ่มาลุ้นกันพี่น้อง
บางที่ก็บ่มีบอยเก่า บางที่ก็มี
ไปเก่า
บอยเก่า แต่ว่าเราก็มาเบิ่งนำกันเราบ่พาตัดสินใจ อืม บอยเก่า
เก่า
ยังบ่มีอยู่พี่น้อง หาอีกหาอีก
ปล่อยเก่ามันพี่น้องบ่ได้ซ้ำ ทุกมองมือบ่
ส่งหาบอยเอียนก่อนพี่น้อง
สงสัยเอียนล็อกตาแล้วบ่ได้บ่นั้น
บนนั่นมันมันบอยเก้ามันซื้อ โอ้พี่น้อง
เอออันนี้ของแท้ละอันนี้นะ
เจ้า เจ้าของแท้เลยพี่น้อง
อันนี้ <laughs>
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นเดี๋ยวรุ่น จ้อยกว้างๆก็พี่น้อง
เมื่อกี้คือบ่ได้มาเบิ่งรอบนี้สิได้บ่โอ้คือเดี๋ยวคืออยู่น้ำน้ำน้ำเหน่งน้ำเหน่งมาเบิ่งทางนี้ก่อน เด้อพี่น้องเด้อมาเฝ้าอยู่หู้เด้อฮะ ไปพี่น้องเบิ่ง เอาไปไป
เอาเด้อพี่น้อง
เอาคือมาไกลแต่บัดนี้
จุกมึงก่อนพี่น้อง
นี่นี่นี่โอ้ตึงตึงเอาเอาเอาทางนั้นให้ให้ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อน พี่น้องพี่น้อง
เกือบแล้วพี่น้อง
อู้เห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันมาแล้วมันมา
ข้างไรพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยแล้ว
สี่แล้วบอยบอยเอียนน่ะ
เอ็นบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็แสบอยู่พอนี้ต้นซ้ำนี่แหละพอดีแสบ
ต้มส้มต้มส้ม
ได้สี่ห้าตัวแล้วนี่
ต้มส้มพี่น้อง
สงสัยมีสองตัวแล้วบ่รู้
เอาเด้อ
ตัวเดียวอ่ะ
ว่า ว่า พี่ก็มีสองตัวอยู่
อืม
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไปหามองใหม่
หามองไหม
พวกนั้นจกแล้วได้อยู่หกเจ็ดตัวนี่แหละมันนั่น เด้ นี่ตัวน้อยพออันร่อนแรงได้ปลาขลอตัวนึง ปลาขลอใหญ่ปลาขลอใหญ่นี่กินอยู่ดอก
เดี๋ยวสิไปหาบอลไม้ก่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก
โอเคโอเคเอา เดี๋ยวไปหอดมองหอดสถานที่ก็ได้ใช้เบิ่งพี่น้อง
บอยมันพี่น้อง
บอยมัน
บอยมันพี่น้อง
บอยเอียนเบิ่งหิมมีบ่เนาะ โอ้โอ้โถ
เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้
คักคักสุดพี่น้อง ลูกลูกมันปล่อยปล่อยปล่อย
บ่เบาตัวนั้นบ่ดอก
ปล่อยชีวิตมัน เจอบอยก็เห็นเลย
โชคดีใช่ป่ะโชคหมานใช่มั้ยนี่
คักคักไรคักนะ
เดี๋ยวเอาอันนี้มาครับ นี่สำเนียง
พี่น้อง อีกตัวอันนี้เอาเอาตั้งนอก
อืม
สอบมันก็พี่น้องสอบ สอบสอบขึ้น มาที่มีอีก ที่มันยังมีเหรอ
ไปไปมันไหมมันไหม ไปวันไปวันไหมใช่ กำลังไปมองไหม มาพูดแล้วมาจกโยน ปลาหมวงพูดแล้วพูดละพูดละ
ไปหาบอลไม้บอลนี่โหโพด มีน้ำน่ะ บ้านเฮาเมืองเฮาบ้านนอกบ้านหน้าแบบนี้แล้ว
บ้านห้าแสนบ้านห้าแสน หากินตามธรรมศาสตร์ หาเมืองหาเมืองมาหาละมาหาละ
ฮะฮะ
บ้านห่างซะฮะ
บิวบิวงามบิวงาม
หาเมืองบ่เอียนก่อน ขอมึงดู
คือสิบ่มีบ่
นี่ก็มีเอียนน้อยหรือเบิ่งเนาะ
อืม มี
ไม่ บ่มีพี่น้อง
บ่มีบ่มี
เสียน หายากกันเนาะเอ้าหน้าเพิ่นละเวทอะบัดเนี่ย
มาไปที่ซอง นี่เออจะเย็นเกินนะ จกให้น้ำเบลาะเบลาะเบลาะ
มีบ่มี
มันคือแล้วเนาะ
คือแล้วมีนี่เห็นบ่อยแน่นอน ตับแรกนี่ไกลสิพอแล้วนี่
เฮ้ยพี่น้องคักสุด โอ้ยพี่น้อง
เห็นบ่
จกจก
ตกไปเรื่อย
ไปเรื่อย ต่อบุ้งบอยมันบอยเอียน มันยังมีเอียนละ
หายากแล้วเอียนนี่ เดี๋ยวหายากเขายากเขาทุกมื้อแล้ว คืออยู่บ่น่ะ
คืออยู่บ่เนาะ
มีเสยเนาะ คือขนาด แต่บ่มี
เอาละพี่น้อง เออ
บ่บ่มีเลย บางอันมันบ่อยมัน ก็ ธรรมดามันบ่เอียนเหมือนกันแต่บ่เห็นเอียนบ่เจ้าบ่ใส่
เวียนเอียนไปใช้แล้ว มันไวฝนนะตัวเอียนนี่
นี่นี่นี่ละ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 
ได้ได้ได้อีกตัวพี่น้อง
อ่า
ยืนหน่อยยืนหน่อย
โอเคโอเค
มามาเลย
มันมันตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้
จับหางจับ จับหางก็ได้
เร็วเร็วเร็วไหลแล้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 ว
อีกพี่น้องโอ้สุดเลย
เอามาดู
ใบโพดพี่น้องจก
ไหลเขาไหลเขาเลยนี่
จกผู้ท่านไหนเห็นบ่อยมัน มันมันมันไปใบโพด
ที่ละ ที่ละครับเนี่ย ที่ละครับ
ตืมตืมใส่ตืมใส่แล้วพี่น้อง
หากินแบบทำหากินแบบธรรมศาสตร์
ซอก ซอกแบบนี้แหละบ่บ่เอ็นน่ะ ง่ายเนาะ
นี่นี่นี่บอย นี่นี่นี่เห็นหางมันเห็น
หาหางมันหางมันเลยนี่
หางมันนี่เดี๋ยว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 เห็นบ่
โอ้หางมันเลย แน่นโอ้ขักสุดเลย
ครับครับครับเอาเติมใส่เติมใส่
เย็นนี่เย็นตัวนี้ล้ำแต่เย็นตัวนี้บริอาบน้ำ
ที่ใส่เย็นไปอาบน้ำ โอ้ บอยแม่นบอยมา
แม่นบอยเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อ เอ๊ะคือบางหัวมันเข่าชนชนไปท่านท่าน
เอาอยู่เลยเขาเดียว
ไปท่านคือคือคือซื้อ มาดูมาดูมาดูนี่บนนี้แหละมาดู เห็นบ่บ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมาก่อน
นี่ นี่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
นี่นี่
เออ
เย็นนี่
นี่บ่มี
โอ้ขัดสุด
อ๋อ บ่ได้เด้บ่ได้เด้
มันไปไหวพอดีเนาะโอ้ย ลงเฮงลงเฮงมานี่
ลงเฮงสิหลายนี่ว้าขาบแรงนี่
ต้มส้มพี่น้อง เด้อมาแกมเราน้ำพี่น้องเมื่อคืน
<laughs> มันมีเลยล่ะ
ไป
มันแห้งเอ้า ป้าวันวันนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่ได้สี่ห้าตัวมัน
ไป ไปน้องพี่น้อง
ไปไปหามันใหม่กัน
ไป ก็หลายๆอยู่พี่น้องนี่
หลายๆอยู่แล้วมันนี่นะ
นี่นี่
<laughs> พอดอนต้ม เออเท่านี้ เลยบักหลาย
ปิดคลิปเลยวันนี้
คลิปนี้จะพอสำเนียงแล้วเบิ่งแล้วมันบ่ได้ไปจกต่อ แล้วพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็ บ่ได้บ่ได้ที่บ่ได้บ่ได้ไปจกต่อแล้วพอมันพอแล้วเด้ ไรก็ได้หลายแล้วน้องชาย สีมือนี่มันธรรมดาสีมือนี่ <laughs> พอพอได้ขับแรงหากินแบบธรรมศาสตร์ก็แบบนี้แหละ
พอต้มส้ม
ยาแก้ไรก็มาสอกเอาเอียนี่ก็พอได้กินอยู่ก็ ก็บ่หลายแต่ก็ยังพอมีอยู่นะคันหาตามธรรมศาสตร์นี่นะ เด้อคลิปนี้ก็จะปิดคลิปอยู่นี่นะพี่น้องอยู่ธรรมศาสตร์อยู่ทุ่งนาบ้านเฮา ก่อนที่จะกีฬาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่ อันสีแดงๆกดติดตามให้ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย เอาน้องสายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายพี่น้องเหมือนคลิปนี้จบซ้ำนี่ละ เร็วเจอคลิปหน้าคลิปต่อไปกดติดตามมาเลยเพื่อเป็นกำลังใจ